สวัสดีค่ะ มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงเขียวหวานไก่กันจ้า อันดับแรกเราก็ใส่น้ำกะทิก่อนเนาะจ้า หัวกะทิลงไป ให้มันคั่วให้มันแตกมันก่อน แล้วเราก็จั่งใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปจ้า แล้วก็คนให้มันหอมเลยจ้า ถ้ามันข้นไปเราก็สามารถเติมหัวกะทิลงไปได้อีกจ้า พอเราคั่วพริกแกงหอมได้ที่แล้วจ้า เราก็เอาไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปเลยจ้า คนให้ไก่กับพริกแกงเข้ากันจ้า ใส่หางกะทิลงไปเลยจ้า แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้ไก่เราสุกจ้า ไก่เราก็สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงเลยเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บ2ช้อนจ้า ใส่น้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งจ้า ช้อนโต๊ะเนาะ ใส่รสดีจ้า ใส่ตีนไก่ลงไปเลยจ้า เฮาต้มสุกเปื่อยเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่บักเขือ แล้วก็ใส่บักแข้งลงไปเลยจ้า เฮาก็สิต้มทิ้งไว้ให้บักเขือเฮามันสุกก่อนเด้อจ้า เฮาก็ต้มมาสักระยะหนึ่งแล้วจ้ะ บักเขือเฮาก็สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมาใส่พริกที่เฮาหั่นไว้เนาะจ้ะ ใส่พริกแล้วก็ใส่โหระพาเนาะจ้า ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่จ้า แกงเขียวหวานไก่เฮาก็เสร็จแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกด like กด subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า